อยู่นล้นลบวะน่กขึ้นสวรรค์แล้วขึ้นยากแนี่ยนึ่งข้างขึ้นสวรรค์มันก็มีอุปสรรคในนั่นเนาะสุดยอดนะบอาครับสุดยอดในเลื่พี่น้อง นี่แหละสวันคี่ีเย็นย็นท่านยิสวันี่ดีพี่นองยินหแล้ค่ไม่นี่แหละพี่น้องขึ้นมาหอดยอดทนย่างเรียบร้อยน้พี่น้องพมผาแดงเฮ่พผาแดงเนาะพี่น้อง ตู้คำปั้นสูง <c oughs> คนสู่ชีวิตผ่านมองดสูงท้องทับลงในใจเจอเรื่องร้ายทำให้เหลือเรียวแรงแต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสงยังคงแข็งสวัสดีครับเละสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีมูเพื่อนเบอร์ทุกคนทุกทานนะครับนะ วันจะเป็นพี่น้องทางฟังไทยหรือว่าฟังลาวหรือว่าต,าตนนา่างประเทศรายินดีต้อนรับเขาสู่ช่องยูทูปตุ๊กข้าปั่นซุกพี่น้องเลยนะครับนะเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์อ่าเนาะกับเป็นวันหยุดนอนพึงตื่นพี่นอ้องกับสิพาเอนะ็ซีเนาะไปวัดพี่นอ้องอ่าไปวัดยังตุ๊กข้ายัางมาบอกเนาะไปเบิง่งน้ำกันกับตุ๊กข้าเลยกดไปกัฝากเลยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดซับสไครต์ให้ตุ๊กข้ามนลยนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ปกติข่าวโฆษณาให้ทุกท่านเด้อพี่น้องพี่นาะงปายเท้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยนี่โก็ไปเบิ่งวัดกันสวัสดีครับน้องพี่น้องอ่าจะมื้อที้เปิดกล้องไปอยู่หน้าปากซอยเรืออยู่หน้าห้องไวน่าห้องนานาซอยตัุ้มทำยูอะลรเนาะแล้วตอนนี้มาหอด้วยครับมาหอดแล้วยหอดอกอทองนี่ง่ายนะพี่น้องมันง่ายเดียวเพราะยังมืเปิดเราเป็นตไนไป ไปเขาไปทำบุญกันอธิษฐานกันเมื่อกี้ขึน้นรถแท็กซี่มาเนาะเพลินกะอา่าไปทำบุญเข้าไปท่านบุทำบุญไปกับเพลินซื้อลงศพเนาะซื้อลงศพคนวานพี่น้องเลยลำผู้ที่ขับรถท็กซี่เนี่ยต้องทำบุญกัน,กน,พกออน,นเพป็พน,นปแถวมูธนาสาธุก,กันเดอ้อพี่น้องเยไป มือจ้าเนี่ยมาไ่างประเทศพี่น้องอ่านี่พี่น้องขึ้ชาสตรจังหวัดนี่น้องให้จำได้เคยขึ้นเนาะทุกท่านงจำได้เคยขึ้นตั้งแต่อ่ายุคปชนี่อย่ที่ชาติจังหวัดขึ้นไปพี่น้องคนกลางยุดเนาะมันปล่อยทุกท่านตกใจก็เฮ้ยยังหวัดในเชีงนอกได้ปะคนยุห้คนขึ้นไม่เหรพี่น้องไป กลิ่นทึงปะไปิทงกอนก็ได้เดี๋ยวเขาคอยมาหลอกขาง่รงเป็นที่ของตุกขั้งเนอะขั้งที่ของตุกข่้นอยู่แถวนี้นะอยู่แถววัดนีเจอกันาไม่ไ้เพื่อนเนอนี่น้องตรีวะตรี ตู้หมวกก่อนถืมือขึ้นอย่างงีเนาะม้องเข้ากันก้องสั้นแน่ซีโบนิ่งแน่อากาศตัวกล้องไปนำเข้าว่าัดทวีไม่ถึงสั้นอ่าเราใส่มือจับเอาทำนี้ไปดิซื้อเลยมือหน่อยเนาะเพราะว่ามือต้องทำเงินหลายต้องซื้อให้เห็นว่เอาสบายดีมือก็อ่ะสบายดีบอครับ ทำบุญวุหนานํากันอพี่นองเนาะเาะนหนาเปิาสิเปิกคืนพี่น้องแมกนครับเาไมได้นอแ่น้องเปิดไปเบิดดห่เนาะเป็ยังท้ามากางวันเราก็ได้อส เดินจะสาเดินสาบอกไม่ได้เขาทบบกอันนี้เพื่นจัดจักบืือนี่ถูคำผู้จักเยู่บ่ถือคำงานธาางขึ้น เรื่องไปเนาะพี่น้องครับเื่อจงฉี่นะพี่น้องคือมีกลุ่มทีมงานยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งนะที่ว่าชิม่ามาหนี่ะไรมามาหนีพร้อมกันก็ได้นัดกันมากนะครับทุคนน่าจะมาเจอยูหนีนะสิเป็นยังไงกันรอติดตามมัชมเนาะเพว่าจะเจอตู้ข้าวแห้งเพราะว่างวดนี้ต้องเจอกันแันได้อจารได้วันเัารนาออาทิตย์นี้ต้องเจอกันนได้เพราะว่านัดกันอาทิตย์ละอาทิตย์เนาะโอกาสเหมาะสมจะขี้พี่เราเลย แอากาศที่เหมาะสมก็คืออยู่วัดภูเขาทองนี่เองนะครับนะวัดทุกครั้งเคยมาดุกมาบ่อยอยู่ไปลองกินกับกินไปตักคำเลี้ยงนี่มันนี่ตักคำเลี้ยงมันนี่ ยังครับเอาใครเอาเผือกใครนะเอาเผือกป่ะเมนเผือกเผือกครับสิบยท่สิบห้าบาทสิบห้าบาทเพื่อเรื่องอะไรนะอันนี้เป็นมะพร้าวค่ะเผือกกับมะพร้าวก็ได้ถ้ามือกองมือจักรงบมากของมานหารอยไม่ออกไม่หารอยพ่ออ๋อได้อยู่แล้วค่ะได้แล้วได้เหรอ

แบกบยันจะแบของทุกข้ามเบิดก่อนน,นเนะเนอะเนืี่แบกเอกันขนามีหลายลางล่างนะ่ทุกข้มยัยันเาเนั้มล,บบบบลนน่างก,ก่อนนะครับเมนเมน แมนบอนซีแมนบอับไหมยส,สอออโอ้ไปดู้ามีผ้าขึ้นไปก,ก่นนอนให้เาจัหับงบงขนาะเนาะแเนะพว่อไปยอามาเล้ยเชร์ไปไปเดก้ใหดู้ดดาคนต่างระเทศน,นะเ าเปอทางึ้นเงาะครับึ้นไปเนทค่ะครับอ๊ตางเลยางคือติดวท่าเี่นจเนา้างไม่อยู่วัดนี่เนาะ

อย่างนาะคืออย่างน่ค <han> ืออหยอดยอดงย่งนกไม่ได้หอยพ่าจุเลยยมาทันเคยมากเจ๊ตีอยู่ือไหมแมนครั้งแรกของหอยไดดิ อ๋อในฝันไหนตีแล้วนิน้องครับไี่เห็นดังเลย <laughs> cái gì tiếng đắng này nhỉ? à thì tiếng đắng này chắc nhoi lắm phi เพระ่เสียงดังเพี่น้องคนแะดสเนี่ยพงาะเสียงดังเลยจังอาพี่น้องเขาขึ้นมามันฮอแนดเนาะเอาเขาขึ้นมาไดช่วงเติมแหลวเนาะพี่น้องนี่เป็นเมือยได้พี่น้องเลยกดเป็นวินเนาะโ เอาเดี๋ยวมือกองต่อเมื่อยป่ะมือป่ะนี่เมื่อยป่ะนี่โอ้มื่อยเนาะรถกี่พุ่งเลยเนาะนะ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขาเกะไก่จบแล้วพี่น้องเพร <c oughs> าะว่าก่อนย่างแยกสามมือนี่รถทุนลดบ่ครับเหมไมได้แจ้งบ่มัน,น <c oughs> ทางนี้แจงอะไรทั้งนั้นเลยค่อยค่อยเดือดเลยมันสิเพื่อนที่แนมท่านเห็นป่ะนี่ก็ได้นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ือตอนนี้นะหยุดพักอารมณ์อน <c oughs> ีจะเบื่อเเออคอยคเกลี่ยได้คือตอนนี้นะเาหยุดพักก่อนพรว่าเมื่อยเมื่อ,อยยางเนาะครับโอ้กันนี่แคนนี่ยมือซูเลยนี่นยังไ่ได <c oughs> <อ>้ชุดหยอดบ่ะดยังอยจะพามือกองรถพงนะครับไปยังต้อง <c oughs> <c oughs> <c oughs>

ใครเห็นดูข้ามกันทกนเลอี่น้องเดิอยู่วัดภูเขาทองว่เป็นง่ายเดิพี่น้องคนหลายพี่น้องคนหลคนพวคนเอามือกองันไปล้เออทา้มอกองเลื่อยๆมือกองเรมากๆเพราะเดียวตัดน้ อ๋อยังบสุดบอกว่าคำนี่า้คาเนุณเลือกพี่รองเม่กี้เขากระยางมาแ้วเมื่อกี้น้องติผมไม่ออกมาคนเ้รอแมนสะท้อนแสงเออยามันเห็นอยู่ดอกคุณไปคุณต้่อาอุ๊ยโทษครับ โอาแต่ตอนแสงวาวมเ็นิ้วแล้วดหน้างามขอใช้แว่นก่อน เมนขนาดซีเมนวะครับมึอตงต้องขอทายบรรยากาศนินดนึงอ่ปเป็นทังเลยเนาะครูตอนนี้เดี๋ยวทำขึ้นว่าสูงสูงเปท่าไหร่เนาะอ,อืมตัดล่า,ลางไปกลับไปข้างในก่อน คนหลายเนาะผู้ได้ทางขึ้นขึ้นยอดยอดพวกเขาแมนยอดสวรรค์ทางขึ้นสวรรค์ <c ười> เอาพี่น้องเลยเนาะทางขึ้นสวรรค์ไปขึ้น,นทังพุ่นเลย นนอยเอาสัก2ี่สิบนาทีก่อนเนาะเดี๋ยวเขาค่อยคายพ่อมกับยูทูบเบอร์ พี่น <Netz mainly hab als> uh, ้องอยอดทองเนี่เขาเขาว่าต้องวดเนี่ย้อง้องเป็นยังไงเพว่คนหลาย có <laughs> ơn bạn đã theo cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ เดี๋ยวเบ็ดเบ็ดว่เราต้องเราต้องต่อคิวเลยบอสครับไม่ได้ยหนนะ ยูน่นล้วลบก็แล้วก็ขึ้นสวรรค์แล้วขึ้นยากแน่เลยหนึ่นนงทางขึ้นสวรรค์มันก็นมีอุปสรรคเนี่ย,ยนะเนาะสุดยอดนะบ่าวครับสุดยอดในนี้พี่น้อง นีแหละสวรัน์ลยดีเย็นเย็น้างมีสวบันยดีไี่องย็นีนแเ็น้อนี่แหละพี่น้องขึ้นมาหอดหอดทนย่างเรียบร้อยนมพี่น้องเะมผาแดงเห่ผ่าแดงเนาะพี่น้อง คิวช่วง,งกันเป็นพอดีงานมันนะโอเคพี่น้องาตขึ้นมาฮอดยอดแล้วเนาะ <c oughs> มาฮอดยอดพวกเราท้อง <c oughs> แตเป็นงานนีพ่พี่น้องผาแดงภูมิผาแดงพิธีเต็มมือนั่นกูแหละเนาะแต่ว่า,าทุกคนมือแรงมากไปเข้าไปที่งาน รอบสักรอบนึงนะจะจบคลิปเลยเนาะในกระทาทีมนั่นยูเบอร์ยูทูบเบอร์สายแตกมากเพราะว่าหนัดกันมาเจออยู่นี่งอย่าไปดูกตาสิเบิร์มาเป็นงี้อย่างกับตุ๊กตาน้องไปมันจำได้โจมันจำได้โจ บรรยากาศในเมืองก่อนเลยเขาจังไปบูชาไปไหว้ยังจังวากันเนาะแถวทถวบรรยากาศในเมืองเองในน้อยบ้าง เมื่อกี้สายเขานะครับนะเพราะว่า,เ,าเป็นทีมงานยูทูบเบอร์สายไตเนาะโทรเข้ามาว่าตุกค้ำอยู่ใส่แล้วเนาะตุกค้ำบอกตุกค้ำมาหอดแล้วพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวตุกค้ำจบจบ,จบคลิปเลยเนาะมาเดี๋ยวตุกค้ำจบคลิปตรงนี้เลยโอเคพี่น้องครับจะไหนกน็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้กับทีมงานยูทูบเบอร์สายไตโทรมาแล้วเนาะตุกค้ำก็ได้รับไปแล้ววนะ่าโอเคเนาะ สำหรับมื้อนี้และคลิปนี้เนาะก็ฝากอแฟพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคนแสดงให้ทุกท่านเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทุกท่านติคลิปต่อไปนะครับนะ้นสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยก็ฝากไว้คือเก่าเนาะเ้องการเสด็จทำบุญได้ยังทำบุญกับเพื่นนี้แหละเนาะพี่น้องเลยไปขอพร้อมแล้วกันทุกท่านบุญคือเสด็จของตัวกางของวันสวัสดีครับและสบายดีพี่น้อง